เลี้ยงปลาแต่ปลาตายบ่อย อาจจะเป็นเพราะคุณทำสิ่งนี้ หนึ่ง ใช้น้ำประปาเลยทันที น้ำประปาเนี่ยเขาจะมีคลอรีนอยู่นะครับ ซึ่งปลาจะไม่ชอบมากๆเลย ควรพักน้ำประปาไว้สัก สองถึงสาม วัน แค่นี้ก็นำมาเลี้ยงปลาได้แล้วครับ สอง เทปลาใส่ตู้ทันทีหลังซื้อ ปลาที่เรารับมาจากร้านขายปลาเลยเนี่ย เขาจะยังไม่คุ้นเคยกับอุณหภูมิในตู้ของเรานะครับ เราควรแช่ถุงปลาไว้ในตู้สัก สิบห้า นาที หลังจากนั้นจึงจะสามารถใส่ปลาลงไปในตู้ได้เลยครับ สาม เลี้ยงปลาหลายตัวเยอะเกินไป การเลี้ยงปลาหลาย ๆ ตัวเป็นข้อเสียอย่างมากเลยครับ เพราะว่าขี้ปลาเขาจะเยอะมาก ๆ ซึ่งจะสร้างแอมโมเนียในน้ำทำให้ออกซิเจนในน้ำลดลง และปลาจำนวนเยอะ ๆ แบบนี้จำเป็นต้องการออกซิเจนอย่างมากเลยครับ และถ้าใครกำลังมองหาปั๊มออกซิเจนอยู่ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ปั๊มเมจิก แปดพันแปดร้อย เขาจะมี สอง รุ่นนะครับ มีตัว หกพันหกร้อย ปั๊มจะออก หนึ่ง ทาง ส่วนของผมเป็นตัว แปดพันแปดร้อย ปั๊มจะออก สอง ทางครับ ใช้กำลังไฟ ห้า วัตต์ ความแรงลม สี่ ลิตรต่อนาที แข็งแรง ทนทาน เสียงไม่ดัง แถมร้านเขายังรับประกันสินค้าให้ด้วยครับ หากเสียหายภายใน สาม เดือน สามารถขอเปลี่ยนตัวสินค้าใหม่ได้เลยครับ ปั๊มลมจะแรงสะใจแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจ ผมแปะพิกัดตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขกับการเลี้ยงปลานะครับ ขอบคุณครับ